ฮันแน่ไม่ดูหรอกมาดูกูเล่นเกมดีกว่าไอ้พวกจิตวิทยานมาดูดีกว่า ฮันแน่พวกมึงอ่ะเห็นนะปกคลิปแล้วพวกมึงเข้ามากันดูเลยมันมีอะไรดูมันไม่ว้าพวกดูหรอก ว้าไม่มี มีแต่เล่นเกมมาดูกูเล่นเกมเท่านั้นแหละ เล่น D.Va ไงหน้าปกไป D.Va งั้นแล้วก็ไม่ D.Va อย่างเงี้ย ไม่มีแพ้ไม่มีชนะเล่นแบบสนุกสนุก มาดูกูมาเล่นเกมกัน ล็อกไอ้ซาด มาไม่ได้ดี แพ้ เอาใหม่ เอาใหม่ ตัด โนตัดใหม่ เอามันไม่ เมื่อกี้เอาใหม่เมื่อกี้เอาใหม่เปลี่ยน
ตัวอะไรดีวะ
เสร็จแล้วเล่นเสร็จปั๊บกูขอไปตัดคลิปก่อนแล้วกันมึงก็เล่นเกมเล่นบายมึงแล้วกัน
ตัวอะไรดีวะไอ้เหี้ย
ไปอีกแล้วไม่มีใครไฟบุกมึงเลยวะมีแต่ไฟรับ กูไม่ชอบรับ
ใครรับวะ
พวกเรารับอีกแล้ว ตามเมื่อกี้ก็รับก็แพ้เพราะมึงอะ แพ้เพราะหมออะ
เออ
แพ้เพราะหมอมึงใช่มึงไม่ได้เล่นหมอเฮ้ยมึงร้อนตัว
ตอนนี้กูเล่นหมอแล้ว
ยัง โอ้โหเล่นไอ้เฮียเดอะแฟตเหรอ
อ้าว เอาไว้หนีไง
เบน หากูไม่เจอหรอก หากูไม่เจอหรอกกูแอบ <laughs> โดนกูยิงแน่ไอ้เหี้ย โดนกูแน่
4, 3, 2, 1. Attackers incoming.
โดนจริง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 แอบจริง แอบจริง บินหนี <laughs> สู้ไม่ได้ก็บินหนี อะไร เฮ้ยฮิวหน่อย
อ๋อไอ้สัตว์มึงมี skin ไอ้เหี้ยกูมาหาตัวไม่เจอไอ้สัตว์ชมพูอยู่ไหน
ตายอีกหนึ่ง
แล้วกูต้องมานั่งยิงมึงด้วยนะ
มึงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกูพูดผิดกูลืมไปเฮียมันไม่ใช่ภาคก่อน
อ้าว
มึงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงมึงอะหิวตลอด
เนี่ยกูยิงศัตรูอยู่เนี่ย
มันมีปรับกับวิ่งไวกับฮิว
เออรู้กูยิงศัตรูอยู่
เออมึงช่วยฮิวกูสิมึงอะไปไกล
ตัวอีไปทำอะไรวะ
อยู่ ข้างๆกูไว้กดให้มันไวขึ้นกดให้มันไวขึ้นการฮิวไวขึ้นหรืออะไรไวขึ้น
ตัวอีไปทำอะไรวะ เหรอ
อะไรอะไร
แล้วก็ตายไวขึ้นด้วยไอ้เหี้ย
อะไร อะไร
ไอ้เหี้ยทุบมึงไม่ได้มาทุบกูแทนไอ้สัส
โอ้ยกูตาย ตาย เฮ้ยหิวกูหน่อย หรือตายกันแล้ว หิวกูหน่อย
เออกูอยู่คนละที่
หิวกูหน่อยกูตาย
แล้วติดของกูอะไรวะลืมแล้ว
อ่ะเตะแล้วมันไวขึ้น
อีกแก
แบบเพิ่มเพื่อน ก็เพิ่มเลยขึ้น
โอ้โหแล้วกูโดนอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยหายาตามล่ากูตลอดเลย
โอ้ยอีกแล้วตายไอ้เชี่ยลุงไอ้ลุง อะไรอะไรโอ้ให้ฮิวกูตลอดเลยขอบคุณไอ้ควาย อย่า มึงไม่ควรที่จะมานี่ ขอบคุณที่ให้เครื่องบิน ใครไปยืนข้างๆกูวะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็บินหนีกูดูก็ทำดูก็ทำ โอ้
เฮ้ยกดผิด ไอ้เหี้ยกดผิด โอ้ย บิน
วัยรุ่นมาแล้ว
โอ้กดผิด
โอ้ไอ้เหี้ยแก๊สแม่งได้อันติไอ้สัตว์
กู โอ้ยอันตี้กูหายไปไหนเฮ้ยกูแตกไม่แตก
อ้าวทำไมมันมาเกิดตรงนี้วะ
Thank you ตาย หิวหน่อย หิวหน่อย ยิงต่อ อะไร ทำอะไร ทำอะไรบินบินหิวหน่อย บ้านมาข้างหลังกูหน่อยกูจะตาย
ไม่อยู่ฝั่ง
ช่วยหิวกูหน่อย ตายไปตัวหนึ่งสองตัว ตายตัวคิวเรื่อยๆ ไม่ตายสักตัว โอ้จะตาย หิวหน่อย
แต่จะตายจะหนีกูเนี่ยนะ
กูต้องหนีกันไง
เฮ้อไอ้เกมนี้ก็ฮิวไม่หยุดเลยกูก็ฮิวไม่หยุดเลย
ดีเยี่ยม
สุดยอดเวลโด
เยี่ยมเยี่ยมมากอเลเตอร์ เฮ้ยฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
เอายังอันติมาแล้ว
ยัง เฮ้ยโอ้กูตาย
โอ้เฮียนี่ตุยเย่ โอ้กูโดน
เอาปั้นจงไปดิอย่าเพิ่งตาย อู้อู้อู้ไม่หาไม่หาปั้นไม่หาข้างหลังปั้นข้างหลัง
เออดูอยู่
โอ้กูแตก มันตายได้ใส่กูเลยเฮีย ชิบหายแล้วโอ้โหไม่มีกูคนเดียวแม่งที่จะแพ้เหรอ เฮ้ยกูตัวตึงอ่ะทีมไม่มีกูจะแพ้ แพ้ไม่ได้ หน้าปกคลิปก็ดูเยี่ยมมากไอ้ปั้น
ไอ้เฮียเล่นฮิวไม่ได้ยิงใครเลย แล้วเราตามฮิวยักเดียวใส่ฮิวแม่งกูแล้วทำไมไม่มีใครชอบ
โอ้มังกร
โอ้
ใครยิงก็หลังกู เออนั่นแหละเยี่ยม
โอ้โหไอ้เฮีย ไหนตัวทำ damage วะ
กูนี่แหละ
ตัวเดียวยังไงก็
โอ้กูบิน
ไอ้เหี้ยธนูฝั่งตรงข้ามใจโคตรเย็นเลยสัตว์
หิวหน่อยครับเฮ้ยหิวหน่อยค่ะ โอ้ thank you
ยิงใครวะ
มันดักกูดักกูดักยิงดัก
เฮ้ย
มันอย่าโดนมันอย่าโดนมันอยู่กูไว้อยู่กูไว้ เฮ้ยกดผิดอีกแล้ว ตายไปอีกหนึ่ง กดผิดทีไรไม่ไม่
โอ้ยวัยรุ่นกูตายแน่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายบ้านถอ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 ย กูไม่มีวันตายหรอกกูตายตาเดียวกูไม่ตายหรอก
มันจะเฮดซับอยู่
เออสวยสวยสวย ไอ้ธนูแม่งก็จะล่อหัวกูอย่างเดียวเลย
เอ้ยธนูแม่งใจเย็นไงกูถึงบอกว่าแม่งใจเย็นไงแม่งค่อยๆใส่
กูอ่ะไม่ค่อยใจเย็นให้กูเล่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ถามเฮียอะไร กูถามเฮียอะไร กูถามเฮียอะไรเฮียอะไร ฮะโอ้ทำอะไร อะไรตายไปดิ โอ้ทำอะไร อะไรอีก ตามเมื่อกี้กูไม่ได้วางตัวเฮ้ยเดอะ
บ้า
ใครวะ
ตายตาย
What Why อะ What วะอะไรอะไร มึงดูยังไง เกมดูยังไง Why มันคืออะไร ผมไม่เข้าใจผมคิวได้เยอะเหมือนกันน่ะ Why ใช่เสร็จ